ครับนักเรียนสวัสดีครับ วันนี้นะครับวิชาศิลปะนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหน่วยที่สองนะครับหน่วยสองคือสนุกกับงานศิลป์นะครับโดยหน่วยนี้นะครับ เราจะเน้นให้นักเรียนนะครับมีความรู้เกี่ยวกับอิทธิพลของสีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นที่มี ที่มีต่ออารมณ์ของมนุษย์นะครับ วรรณสีหรือโทนสีนะครับโทนสีหรือวรรณสีหมายถึงสถานภาพของสีหรือเฉดสีที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันซึ่งโทนสีหรือวรรณสีแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง สีวรรณะอุ่นหรือสีโทนร้อน สอง สีวรรณะเย็นหรือสีโทนเย็นนะครับ ต่อไปนะครับที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นะครับเป็นตัวอย่างภาพของสีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าสีวรรณะอุ่นนะครับจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวามือนั้นจะเป็นสี วรรณะเย็น นะครับ ต่อมานะครับข้อความรู้เกี่ยวกับวรรณะสีหรือโทนสีนะครับโทนสีทั้งสองประเภทนะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์หากนำไปใช้ในการสร้างสรรค์ศิลปะก็สามารถสื่อความหมายและอารมณ์แตกต่างกัน ต่อไปนะครับ นักเรียนดูที่ PowerPoint นะครับสีวรรณะอุ่นหรือสีโทนร้อนสีวรรณะอุ่นเป็นสีที่ให้ความรู้สึกร้อนหรืออบอุ่นแสดงถึงความรุ่งโรจน์โออาความรักความรุนแรงนะครับ ในตัวอย่างภาพนี้นะครับก็จะเป็นสี วรรณะอุ่นหรือสีโทนร้อนนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับสีส้มสีชมพูสีชมพูก็คือสีแดงนั่นเองนะครับก็จะมีสีวรรณะเย็นปะปนมานิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามภาพนะครับ ต่อมานะครับเป็นสีวรรณะเย็นหรือสีโทนเย็นนะครับสีวรรณะเย็น เป็นสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสงบสดชื่นแสดงถึงความเยือกเย็น สุขุมรอบคอบสันตินะครับนักเรียนดูที่ตัวอย่างภาพนะครับก็ส่วนมากจะเป็นสีวรรณะเย็นก็จะมีสีน้ำเงินสีฟ้านะครับสีเขียวนะส่วนใหญ่นะส่วนมากก็จะอยู่ในวรรณะเย็นนะครับและจากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างแล้วก็ที่ครูกรได้เล่าความหมายเกี่ยวกับสีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นให้นักเรียนฟังนะครับใน สัปดาห์นี้นะครับชิ้นงานในสัปดาห์นี้คือ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีเรื่องสีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็น เดี๋ยวครูกรจะมี ตัวอย่างนะครับในการวาดภาพแล้วก็ตัวอย่างในการระบายสี เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างการวาดภาพนะครับว่าเราจะวาดลักษณะไหนเราถึงจะสามารถวาดได้ทั้งสีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะครับ ในขั้นตอน การวาดรูประบายสีเกี่ยวกับ สีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะครับ อันดับแรกครูกรก็จะให้นักเรียนนะครับตีกรอบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เขียนชื่อวิชานะครับวิชาศิลปะเรื่องสีวรรณะอุ่นและสีวรรณะเย็นนะครับจากนั้นก็นักเรียนก็เขียนชื่อตัวเองลงไปชื่อเด็กชาย หรือเด็กหญิงตามด้วยนามสกุลนะครับหลังจากนั้นก็เขียนชั้นเราอยู่ป สี่ ทับอะไรนะครับเลขที่เท่าไหร่ ชื่อโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรนะครับหลังจากที่เราเขียนชื่อโรงเรียนชื่อตัวเองชั้นเลขที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ วาดภาพระบายสีวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นนะครับโดยวันนี้ครูกรจะให้นักเรียนนะครับ ขีดเป็นเส้นตรงแนวตั้ง กลางกระดาษมาก่อนนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนก็ ขีดเส้น แนวตั้งนะครับ ขอให้เส้นแรกเป็นเส้นตรงก่อนนะครับจะทำให้การ วาดภาพง่ายขึ้นนะครับ ใส่ลูกศรเข้าไป นะ นะครับหลังจากนั้นอุปกรณ์ก็จะ วาดภาพเป็นวงกลมนะครับให้ครบทั้งสิบสองรูปโดยแต่ละวงสามารถมีรูปร่างรูปทรงตามใจนักเรียนได้เลยเช่น อุปกรณ์อาจจะทำเป็นรูป หัวใจอย่างนี้นะครับ นักเรียนอาจจะใช้วิธีทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปวงกลมอื่นๆก็ได้นะครับแต่นี่ครูกรจะทำเป็นหัวใจสิบสองดวงนะครับ เมื่อ ได้ สองวงแรกแล้วนะครับ ต่อไปทำยังไงนะครับให้เรียนกากบาท นะครับครับ เส้นแรกขอให้เป็นเส้นตรงนะครับเส้นต่อไปเราใช้มือขีดเลยก็ได้นะครับ นะครับ กากบาทกับตัวนี้มานะครับ นะครับ จากสองเราก็จะได้เป็น หก นะครับ ยังไม่ครบนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ขีด ผ่ากลางแต่ละช่องลงมานะครับ นักเรียนสามารถทำเป็นรูปอื่นได้นะครับ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆจน ครบ สิบสองวงนะครับ นะ อ่ะเรียบร้อยครับ ครับนักเรียนเมื่อเราได้ทั้ง สิบสองรูปเสร็จแล้วนะครับพร้อมเส้นขีดตรงข้ามนะครับเราจะแบ่งฝั่งให้ด้านซ้ายมือคือด้านนี้นะครับเป็น สีวรรณะอุ่นนะครับ สีวรรณะอุ่นนะครับ ใส่รูปอะไรก็ได้นะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น สีวรรณะเย็นนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ส่วนขั้นตอนการ ระบายสีทั้งสิบสองรูปจะ มีตัวอย่างขึ้นในวิดีโอให้ดูนะครับให้นักเรียนระบายตามตัวอย่างได้เลยนะครับ
ครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ดูวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นการตีกรอบการเขียนชื่อชั้นเลขที่ที่ครูกรได้สาธิตไปแล้วก็การวาดภาพ วงสีที่เราจะระบายทั้งสิบสองสีต่อต่อจากนั้นเราก็จะมาดูแบบนะครับที่ครูกรกำลังขึ้นให้ดูอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ โดยนักเรียนก็ ระบายสีตามวงล้อสีที่ครูกรขึ้นให้นี้นะครับนักเรียนอาจจะทำการ สต็อปหรือหยุดภาพแล้วนักเรียนก็ทำการระบายสีตามนี้นะครับ สำหรับงานสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้เรียน ดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้นักเรียน มีความสุขสนุกกับการเรียนวิชาศิลปะครับ